สวัสดีครับผม พบกับผมช่างจักรในตำนานพลังงานทดแทน วันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับ ระบบที่บ้านนะครับผมก็คือ เป็นการทดลองใช้นะครับ ระบบ เป็นตู้สำเร็จรูปนะครับ เป็นตู้สำเร็จ ไฮบริด ออน-ออฟกริด นะครับผมก่อนที่จะไปติดตั้งให้ลูกค้า ก็ต้องลองใช้งานเองก่อนดูนะครับ ผมจะได้รู้ข้อดีข้อเสียของมันนะครับผม แล้วก็ได้ทำการนี่ครับ ปรับองศาแผงใหม่นะครับผมคือแผงเนี่ย ยกสูงเหมือนเดิมนะครับ แต่ปรับองศาใหม่นะครับผมเพื่อให้ได้พลังงานที่เยอะขึ้น เพื่อให้ได้พลังงานที่เต็มประสิทธิภาพของแผงนะครับผมนี่ครับ ปรับองศาใหม่นะครับผม แผงผมขนาด600 วัตต์เป็นแผงไฮโวลต์นะครับ ทั้งหมด 10 แผง ทั้งหมด 10 แผงก็ต่อเป็น 2 สตริง ต่อเป็น 2 ชุด ชุดละ 5 แผง นะครับผมนี่ครับ แผงผม แผงที่ใช้งานอยู่ณตอนนี้นะครับผม ยกสูงเพื่อหนีความร้อนนะครับ ตัด MC4 ทิ้งเพื่อให้แอมเดินได้ดีขึ้นนะครับผม แล้วก็ปรับองศา เพื่อให้ได้พลังงานที่เต็มประสิทธิภาพของแผงที่จะผลิตได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกัน อันนี้ก็ขึ้นมาถ่ายข้างบนก่อน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกัน นะครับผมแผงเป็น2สตริงนะครับ สตริงละ5แผง มีทั้งหมด10แผง เป็นแผง600วัตต์นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกัน ไปดูตัวระบบกันครับผม ไป ก็เดี๋ยวไม่ต้องตัดนะครับ เรียวๆไปเลย เดี๋ยวดูแผงกัน นี่นะแผง สตริงละ5แผง2สตริงนะครับผม โอเคไป ที่บ้านก็จะมีเหมือนเดิมครับแอร์ทั้งหมด2ตัวนะครับ ตัวนี้เซนทัน 18,000 BTU นะครับ ตอนนี้ก็เปิดใช้งานอยู่นะครับผม อีกตัวหนึ่งก็เป็น Carrier X นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ทั้ง2ตัวนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้เปิดใช้งานอยู่นะครับ ตัวนี้ 18,000 BTU อันนู้น 9,000 BTU อยู่ในห้องนอนพ่อนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ เป็นอย่างที่บอกครับนะครับ สายไฟต่อตรงจากแผงมาเข้าแอร์เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ระบบข้างในกันนะครับ เราไปดูระบบข้างในกัน นี่ก็ลูกชายนอนเล่นสบายเลยวันนี้วันเสาร์นะครับ นี่ก็พัดลมเปิดอยู่นะครับผม เป็นพัดลม DC นะครับ อันนี้ก็เป็นพัดลม DC เปิดอยู่ นี่เป็นแอร์นะครับเปิดอยู่26องศา นะครับ26องศาก็ เย็นแล้วนะครับ26องศาก็หนาวแล้ว นี่ครับ26องศานะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูระบบกันนะครับ นี่ครับเป็นระบบ ใหม่ของที่บ้านนะครับ ก็คือใช้ Inverter Hybrid On Off Grid ของ Lux Power นะครับ ตัวนี้ 6K นะครับ สเปคเขาคือ 6K นะครับผม ต่อแผงเข้าได้2 string นะครับ ก็คือผมต่อ2 string string ละ 3,000 วัตต์ นะครับ ก็เป็น 6,000 วัตต์นะครับผม แล้วก็ อันนี้เป็นตู้ พวกตู้ control ตู้เบรกเกอร์อะไรพวกนี้นะครับผม เนี่ย ข้างบนจะเป็นเบรกเกอร์ของ AC นะครับ ข้างล่างเป็นชุดของ DC นะครับผม เพราะว่าพวกหลอดไฟพัดลมอะไรผมเป็น DC นะครับ ข้างล่างก็เป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับผม นี่ครับเป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ ไม่มีอะไรนะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่นี่เป็น ขนาด 48 โวลต์ 314 แอมป์นะครับ แบต 48 โวลต์ 314 แอมป์ถามว่าสำหรับผมเนี่ยบ้านหลังหนึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดนี้เพียงพอนะครับผมเปิดแอร์ได้ทั้งคืนทั้ง 2 ตัวนะครับ เปิดที่ 26 องศา 25 องศาเนี่ย ได้ทั้งคืนนะครับผมทั้ง 2 ตัวนะครับ ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็คือผมทดลองใช้มา ก็น่าจะได้ประมาณ 10 กว่าวันแล้วก็ยังไม่มีปัญหาอะไรยังโอเคนะครับผมอันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ Hybrid On Off Grid แล้วก็สามารถดูผ่านแอปดูผ่าน Wi-Fi ได้นะครับผมเนี่ย เหมือนมันเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับผมก็คือดูผ่าน Wi-Fi ได้ แล้วก็ พลังงานที่ได้จากแผงเนี่ย ก็คือวัดดูตอนเที่ยงเนี่ย นะครับ วัดดูตอนเที่ยงเนี่ย ก็คือพลังงานที่ได้จากแผงเนี่ย เกิน 85% นะครับ ประมาณ 85% แล้วกันนะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจทำไมกล้องมันไม่โฟกัสนะครับโฟกัสแล้ว นะครับผมก็คือ พลังงานที่ได้จากแผงเนี่ย 85% แน่นอนนะครับผม 85% แน่นอนนะครับก็คือมันจะได้ไม่เต็มร้อยหรอกครับผมมันจะได้ประมาณ 85% นะครับตอนนี้ก็ใช้อยู่ แล้วทีเนี้ย ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คือผมใช้แผงแค่ชุดเดียวนะครับก็คือชุดนี้ นะครับชุดนี้ที่คัตเอาต์ตัวเนี้ยคือแผงชุดที่1ที่ปล่อย ที่จ่ายไฟให้กับ ตัวอินเวอร์เตอร์ก็ไปชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ไปจ่ายโหลดในบ้านอีกประมาณ300กว่าวัตต์นะครับผม ส่วนอีกชุดหนึ่งจะเป็นตัวนู้นนะครับอีกชุดหนึ่ง ชุดนู้นน่ะผม ไม่ได้ปล่อยไฟแผงเข้าไปเพราะว่าผมปล่อยไฟแผงไปให้แอร์ไอตัว 18,000 BTU อ่ะที่มันทำงานอยู่ก็คือ เพื่ออะไรเพื่อที่จะ ลดภาระของอินเวอร์เตอร์ถ้าผมปล่อยไฟจากแผงชุดที่2เนี่ย มาให้แอร์แล้วก็ให้ไปมาให้อินเวอร์เตอร์แล้วก็ให้อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันกินไฟจาก แล้วมาปล่อยไฟจากแผงชุดที่2มาให้อินเวอร์เตอร์แล้วให้แอร์มันกินไฟจากอินเวอร์เตอร์เนี่ย อินเวอร์เตอร์มันก็จะทำงานหนัก นะครับอินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานหนักแต่ทีเนี้ย ผมก็คือปล่อยไฟจากแผงชุดที่1ให้อินเวอร์เตอร์อย่างเดียวอินเวอร์เตอร์ก็ทำการชาร์จแบตเตอรี่ไปแล้วก็จ่ายโหลดในบ้านแค่ประมาณ300กว่าวัตต์นะครับผมส่วนแอร์ที่มันทำงานหนักเนี่ย เราก็จ่ายแผงให้มันโดยตรงอีกชุดหนึ่งจ่ายให้มันไปมันก็จะได้ไม่ต้องมากินไฟจากอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ก็ได้ทำงานไม่หนักก็คือชาร์จแบตเตอรี่อย่างเดียว นะครับผมนี่คือจุดประสงค์ก็คือไม่อยากให้อินเวอร์เตอร์ทำงานหนัก ในเวลากลางวันเพราะว่ายิ่งถ้าอากาศร้อนแล้วอินเวอร์เตอร์ทำงานหนักเนี่ย มันก็จะเกิดความร้อนอินเวอร์เตอร์ ก็คือ จะเสียเร็วอะอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเรา ไม่ต้องให้อินเวอร์เตอร์ทำงานหนักในเวลากลางวันแต่ว่า เพราะว่าอากาศมันร้อนเราก็ มีแผงอยู่2ชุดชุดหนึ่งเราก็เปิดให้ จ่ายให้อินเวอร์เตอร์ทำงานชาร์จแบตเตอรี่หรือจ่ายโหลดในบ้านเล็กน้อยไปปกติส่วนอีกชุดหนึ่งเนี่ยเราก็จ่ายให้แอร์โดยตรงไปเพราะว่าเราเปิดแอร์ใช้งานในเวลากลางวันแต่ถ้าวันไหนที่ว่าเราไม่ได้เปิดใช้แอร์เนี่ยเราก็สามารถ เปิดเบรกเกอร์ ทั้ง2ตัวเนี่ยให้อินเวอร์เตอร์ได้เลย นะครับผมอันนี้ก็เป็นการสลับการใช้ที่แบบว่าถ้าเกิดผมอยู่บ้านนะผมก็จะทำแบบนี้ แต่ถ้าเกิดผมไม่ได้อยู่บ้านอย่างเงี้ยผมก็จะเปิดเบรกเกอร์ทั้ง2ชุดให้กับอินเวอร์เตอร์เลย นะครับผมแบบนั้นนะครับแต่ถ้าผมอยู่บ้านผมก็จะทำแบบนี้นะครับผมก็คือว่าให้ ไม่อยากให้อินเวอร์เตอร์มันทำงานหนักในเวลากลางวันเพราะว่าอากาศมันก็ร้อนอยู่แล้วแล้วอินเวอร์เตอร์ยิ่งทำงานหนักก็ยิ่งร้อนไปกันใหญ่อะไรประมาณนี้ นะครับผมนี่ครับ ระบบในบ้านก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ โล่งขึ้นเยอะนะครับจากเมื่อก่อนที่มีตู้หลายๆตู้นะครับตอนนี้ก็โล่งขึ้นเยอะ นะครับผมตอนนี้ก็โล่งขึ้นเยอะเพราะว่า ถอดตู้ไปหมดแล้วเหลือแค่ <laughs> ตู้แค่3ตู้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ นะครับ หลายคนก็ถามนะครับสอบถามเข้ามาว่าชุดนี้ พร้อมติดตั้ง ประมาณเท่าไหร่นะครับผม ก็คือชุดนี้ พร้อมติดตั้งแบบนี้แผง10แผง600วัตต์10แผง อินเวอร์เตอร์ตู้เบรกเกอร์ แบตเตอรี่แล้วก็แบตเตอรี่48โวลต์314แอมป์อย่างเงี้ย ประมาณแสนกลางๆนะครับประมาณ 150,000 160,000ประมาณนั้นนะครับผม นี่คือติดตั้งสำเร็จรูปใช้แบบนี้ได้เลยนะผมไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้า นะครับเพราะเราไม่ได้ขนานการไฟฟ้านะไม่ต้องขออนุญาต นะครับผมนี่ครับแบบนี้ได้เลยนะประมาณ 150,000 160,000ประมาณนั้นนะครับผมราคาในการติดตั้งณตอนนี้นะครับผมนี่ครับ ได้แบบนี้เลยนะผมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ โอเคหน้าจอมันดับเดี๋ยวผมกดก่อน นะครับผมประมาณนี้ โอเคนะครับวันนี้ก็พามาดู ระบบ ใหม่ที่บ้านนะครับผมเพื่อเป็นการทดลองใช้ อินเวอร์เตอร์สำเร็จรูปนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ออน-ออฟกริดนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยผมก็จะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์ที่เห็นนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ อ๋อมีอีกนิดนึงถ้าติดตั้งกับผมเนี่ย การันตีได้เลยนะครับการันตีได้เลยคุณจะได้ใช้พลังงานจากแผง เกิน 80% แน่นอนนะครับผมเกิน 80% การันตีไว้ที่เกิน 80% นะครับผม นะครับ ก็คือยังไงมาวัดดูตอนเที่ยงเนี่ย วัตต์ที่มาจากแผงอ่ะ วัตต์ที่มาจากแผงจะต้องเกิน 80% อันนี้มันขึ้นขึ้นลงๆนะครับตามแดด เนี่ยผม 4,300 กว่าวัตต์ก็ 80% ขึ้นไปแน่นอนนะครับผม นี่ครับ ติดตั้งจากทางทีมงานช่างจักร การันตีได้พลังงานจากแผงเกิน 80% แน่นอนโอเคขอบคุณครับ